How much do I owe you?
ขอบคุณที่มาซื้อนะครับ <laughs> เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gas Station นะครับ ก็เดี๋ยวใน part part นี้ เราก็จะมาปรับปรุงร้านกันนิดหน่อยนะครับ ก็ ทำไอ้ quest นี้ด้วยนะครับ คือคือการท้าทายนี้ผมยังไม่ได้เสร็จเลย <laughs> คือบอกเลยว่าการท้าทายครั้งนี้คือเป็นการท้าทายครั้งสุดท้ายนะครับ ก็มันจะเป็นเวลห้าเป็นเวลสุดท้ายด้วยเลยนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้ร้านก็ยังไม่ได้ครบ ถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ก็ไอ้ลง นี่บอกเลยว่า เออไอ้ที่ล้างรถที่ <laughs> เป็นที่ปั๊มเงินอย่างดีนะฮะ แต่ตอนนี้คือผมต้องหาตังค์ปรับปรุงร้านนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆอย่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลย เสียจังครับคุณลูกค้าเสียจังไม่พอใจก่อ จังอีกเหรอโอเค ก็มีหลายที่นะที่ผมยังไม่ได้เคลียร์ก็จะเป็นไอ้พวกที่จอดรถนี่ถ้าอยากได้ตังค์เพิ่มหรือเอาลูกค้าลูกค้า แล้วก็ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้จ้างพนักงานเพิ่มนะครับ ก็ยัง คือมันขาดตังค์อ่ะเออนะฮะ โอเคของก็จะแบบ ของก็หมดนะครับ เนี่ยของในร้านอ่ะ พวกขนมนี่ขายดีมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูไอ้หน้าจอคอมกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมอยากอ่า ปั๊มน้ำมันอัพได้ปะ เพิ่มปริมาณขึ้นอ่ะ ตอนนี้มันสามร้อยห้าสิบเพิ่มพันห้านะฮะ แล้วคือมันอัพไม่ได้ คือมันต้องเป็นเวลห้า โอเคครับ อืมโกดัง อัพโกดังก็ได้วิ โกดังออกเก็บของ ไม่ดีกว่างั้น ผมเอาไว้นี่ โอเคเอาเป็นปั๊มน้ำมันเพิ่มเลยแล้วกัน ห้องสุขาเพิ่งฮะไปไปก่อนนี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบจัดไป เป็นปั๊มสุดท้ายแล้ว <laughs> เอาไปนะครับ เออ แล้วก็ไอ เออเอาพนักงานเพิ่มดีกว่า เอาทำไมมีแต่ผู้ชายวะเนี่ย ร้านเราจะไม่เอาพนักงานผู้ชายนะฮะ <laughs> คือเราจะคัดแค่ผู้หญิงนะ โอเค เงินกู้กับขยะ นี้ไว้ก่อน เออเนี่ยฮะ แล้วก็พวกนี้ผมยังไม่ซื้อนะ ไอ้ค้อนลมนี่คือทำอะไรไม่รู้เดี๋ยว ค่อยซื้อทีหลัง นะครับไอ้ตัวนี้เปิดหมดแล้ว ลงซ่อมเปิดได้เลย โอเค งั้น เอาพนักงานมาเลยฮะ เดี๋ยวรออีกสิบนาทีแล้วเราก็จะมาจ้างพนักงานเพิ่มนะฮะ โอเคเอาแคชเชียร์มาไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะไปซ่อมรถกับไอ้ เติมน้ำมันก็พอ
Have a nice day.
ล้างรถหนึ่งอันนะ เออเดี๋ยว <laughs> ลืมสั่งของเพิ่ม <laughs> ล้างรถแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเราไปสั่งของเพิ่มมัน คุณลูกค้าครับอ่ะนึกว่าจะไม่พอใจละ <laughs> ล้างให้สะอาดซะขนาดนี้นะฮะ ปั๊มน้ำมันเปิดปุ๊บนี่คือคนล้นเลยอ่ะ
Just as I wanted.
โอเค
Whoa, super.
ไปฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูของกันว่าเราซื้ออะไร ก็ตอนนี้ชั้นวางผมเอ่อแว่นตาเออเอาแว่นตามาด้วยดีกว่า คือบุหรี่เราไม่เอานะ <laughs> เอาชั้นวางแว่นตามาเมียนเดียวโอ้โหสามร้อย จิตแค่จะแพงไปไหนวะเนี่ย เราส่งเดี๋ยวไปดูสินค้ากันเลย สินค้าแว่นตาฮะโอ้ คือผมเพิ่งรู้นะครับว่าไอ้จุดสีเขียวกับจุดสีแดงนี่คือเป็นราคานะถ้าเป็นจุดสีเขียวนี่คือน่าจะราคาขายดีหรือ มันถูก นะฮะสำหรับตอนที่เราซื้อนะ <laughs> โอเคงั้นหยิบนี้มาเลย ก็แว่นนี้มาด้วย แว่นไหนอะ เอาตัวนี้เลยแล้วกันจุดสีเขียวนะฮะแล้วก็หมวกเออหมวกพนักงาน เอ้าหมวกข้างล่างก็มีผมเลื่อนลงมาให้หมดเลยเนี่ย ตัวนี้ไม่มีนะฮะโอเคตัวนี้ หมวกนี้มาฮะแล้วก็ มา อันนี้จุดสีเขียวเดี๋ยวซื้อมาก่อนเลย เพิ่มอีก เดี๋ยวคลังพอไหมเนี่ย เฮ้ยคลังใส่ได้อีกชิ้นเดียวอ่ะ เอาไม่ใช่สิ หรือใช่งั้นลองเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงฮะเดี๋ยวเปียกนม สั่งเพิ่มได้ไหมเนี่ย งั้นเอามาก่อนเลยด้วยหาใน น้ำด้วยน้ำด้วย ไม่รู้ว่าพอไหม เออ โอเคฮะพอพอพออยู่คือมันจำกัดสามร้อยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวสั่งมาแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้จบเกมนี้ไปก่อน แล้วก็เหลือเลเวลสุดท้ายนะที่เราต้องไป ซื้อ บอกเลยร้านผมโคตรจะสกปรก เออแป๊บเดียวนี่ ยับเลยฮะ โอเค ลูกค้าเยอะฮะสามปั๊มเติมคนเดียว พนักงานก็มีคนเดียวนะครับพนักงานเป็นแคชเชียร์ โอ้โหมึงยังไม่เดินออกไปอีก
Great.
เฮ้ยเดี๋ยวติดติดติด น้ำมันก็ใกล้หมดนะฮะสั่งน้ำมันเพิ่มเลย คลังน้ำมันปั๊มน้ำมันนี่คือผมเพิ่มไม่ได้แล้วนะ คือมีแค่สั่งเพิ่มเท่านั้น บริการจัดส่งน้ำมัน โอเคซื้อมา เฮ้ยลงซ่อมมาอีกแล้วลงซ่อม
Worried we'd be stranded.
อ่ะแล้วก็นะครับผมไปอ่านคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งนะฮะเขาบอกว่ามันจะมีไอ้ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับแต่มันจะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ไว้ประกอบฉากแล้วก็เราขึ้นได้แค่คนเดียว
Thanks a bunch.
นะครับ ไม่รู้ว่าได้มาจากตอนไหนนะคือตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้เลยอ่ะเขาบอกว่ามันปลดล็อกนะฮะอ่าว่ามันจะอยู่ในอันไหนอะตกแต่งเหรอเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะฮะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อพวกของตกแต่งโอเคน่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะฮะแลนด์มาร์กเหรอเฮ้ยแต่แลนด์มาร์กที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยโอ้ยมีต้นมะพร้าวนี่นี่นั่นเออว่ะโอ้ยนี่เป็นของตกแต่งร้านโอ้น่าสนใจนะครับน่าสนใจอันนี้ไปก่อน <laughs> อ่าแล้วก็เอาออกหมดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์แล้วก็เชิงเชิงตอบโต้นี่คือผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะที่ยังไม่ปลดล็อกอ่ะนี่มีสนามบาสเกตบอลแล้วก็ พี ซี เนี่ยอ่ะคือมันมาได้แค่สองอันไม่รู้ว่าชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นไว้ก่อนนะไม่ชิงช้าสวรรค์คือไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับมันอาจจะปลดล็อกให้คือแบบเลเลเกมนู่นละมั้งแม่งก็อัพไปเลเวลห้านะครับอัพปั๊ม
Bunch.
แต่ตอนนี้คือผมยังไม่อัพอะไรนะฮะเอาตรงนั้นไว้ก่อนถ้าได้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเออผมจำได้ว่ามันมีการ์ดเนี่ยที่อยู่แบบเนี้ยเออตรงตอนได้ลงไปหาเออทำท่อน้ำผมก็เจอนะการ์ดอะไรอะเก็บได้นะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งมันจะอยู่ฝั่งนู้นใช่ปะนี่นี่ตัวนี้ก็มีอีกอะอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนตู้กาชาอ้าวไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไม่รู้ว่าโอเคนี่ก็มีอีกเก็บมาไม่รู้ได้อะไรนะอันนี้เป็นเออรถแข่งมั้งครับโอเคแล้วก็ตรงนู้นนู่นอยู่บนนู้นนะฮะอีกหนึ่งอันมีทางขึ้นมีทางขึ้นนี่ฮะทางขึ้นเก็บมาแล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไรคือรู้สึกว่าจะเก็บไปเฉยๆมาอ่าโอเคครับก็เดี๋ยวตรงแลนด์มาร์คเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวมาดูกระเป๋าก่อนจำได้ซื้อชั้นวางไอ้แว่นตามาก็ไว้ข้างๆหมวกแหละนะฮะโอเคหมวกกับแว่นตามันต้องอยู่คู่กันเอาไว้หนึ่งหนึ่งมาเนี้ยโอเคเออของมันได้มาอย่างอ่าได้มาแล้ววางไปวางไปวางไปโอเคหมวกใส่เยอะแว่นตาเฮ้ยแว่นตาเดียวเต็มเลยเหรอดูผมกดซ้ำหมดเลย เอากลับไปได้ด้วยโอ้โหน่าจะกดสิบกดสิบนะ บอกเลยฮะ สต็อกของต้องไว้เยอะๆ นี่ฮะ มาปุ๊บลูกค้าหยิบปั๊บ โอเคจะเอาน้ำไหนก็เอาไปครับ ร้านเราเยอะ โอเค สต็อกของไป เต็ม เอ้ยเดี๋ยวเราเมื่อกี้รู้สึกอ้าวไม่ได้ซื้อจริงด้วย หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้ซื้อมันไม่ขาด เอาตัวนี้ก็ไม่ได้ซื้อ เอ้า ซื้อแค่ตาหมวกแล้วก็อาหาร เฮ้ย พวกขนมนมเนยแค่นี้เหรอ อ่า ไอ้ที่เราทำงานนี่คือมันมีสองอย่าง เดี๋ยวขอจ้างพนักงานเพิ่มเลย ไปดูก่อน พนักงานครับ แล้วก็ไปดูเออ นี่ฮะ เอ่อ แคชเชียร์เวลสอง น้ำมันเหรอ เดี๋ยวผมขี้เกียจเติมน้ำมันอีกอย่างนึงครับ เดี๋ยวให้เขามาเติมน้ำมันเลย เลเวลเติมน้ำมันคือเลเวลสามเราจะจ้าง เฮ้ยเดี๋ยว ขั้นแรกต้องไปดูรถพ่วงก่อนนี่ ฮันแน่อัปเกรดมาอีกแล้ว พ่วงหนึ่งเกือบรถบ้านนะครับ โอเค มาได้ยังจะได้ซื้อจะได้จ้างแล้ว นี่คือพนักงาน พนักงานเราจะคัดแค่พนักงานผู้หญิง แต่พนักงานชายนี่เวลสามนี่โคตรเยอะเลยครับ ทำได้เกือบทุกอย่าง โอเคจ้างมา <laughs> แล้วก็ดีให้เขามาทำงานเลย ซ่อมรถไอศกรีม เติมน้ำมันโอเคไป แล้วก็ว่าผมไม่รู้ว่าจะมี <laughs> ตั้งใจเขาไหมนะ <laughs> อ่ะแล้วก็มันมี quest นี่ฮะ อยู่ขวามือบนเนี่ย คือเขาให้เรางัดแงะรถนะ เอาเนี่ย เอาไปแล้ว คือ quest นี่มันขึ้นมาบ่อยนะครับ เออ ช่วงหนึ่งอะ คือเรา เอ่อ รถที่อยู่คืองัดรถทั้งหมดสิบคันนะ แล้วมันอาจจะได้ของดีอะไรประมาณนี้นะ คือ quest มันมีเวลาด้วย ตอนนี้คือเหลือยี่สิบสี่วิ คือผมไม่ทันแล้วแหละ นะ คือเห็นตั้งนานแล้ว <laughs> เออ เพิ่งได้มาไอ้นี่แหละ ดูสิว่าพนักงานเราจะเติมน้ำมันได้เร็วไหม อืม บริการลูกค้าดีมาก เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าให้ไอ้รถคันนี้ออกไปแล้วค่อยไปเติมคันต่อไป โอ้โห โคตรลีลา <laughs> เออ แต่ก็ได้นะ แต่ก็ได้ แต่ก็ได้ดีกว่าเรามาวิ่งหน้าวิ่งหลังนะฮะ โอเค เลยปั๊มโคตรใจ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแลนด์มาร์กเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เออ เอ้ย เอ้า พนักงานอีกคนหาย <laughs> เออ น่าจะถึงเวลาพักเขาแล้วแหละ อ่ะ โอเค งั้นให้เขาไปพักไปเลยแล้วกัน มีขยะเพิ่มไหมฮะ มีขยะเพิ่มไหม ไม่เดี๋ยวลงซ่อมล้างรถอีก โอ้โห อ่ะ โอเค เรียบร้อย แปดสิบบาท เพียงจ้างเฉยๆเฮ้ย เอาอีกแล้ว พายุทะเลทรายมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห คือมาแต่ละทีนี่ผมกลัวไอ้กวางทะเลทรายครับ มันมากวางตัน ทางรถอะ คือนั่นแหละฮะ คือประเด็นเลย เดี๋ยวรีบเคลียร์รีบเคลียร์ โอ้โหควันขโมงเข้าร้านหมดละ
Are you trying to scam me?
เฮ้ยอะไรอะ แว่นตาล่วงนะเมื่อกี้ โอ้โหน่าจะไปชนตอนไอ้ปัดไอ้ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปดูแลนด์มาร์กกันเลยดีกว่านะครับคือตอนนี้ผมว่างแล้ว <laughs> หยุดบ่อยมันจะไม่ดีนะครับอ่าแลนด์มาร์กไหนอะตกแต่ง ไอ้นี่เคลื่อนย้ายได้นี่คือโอ้ของ ดูไปเมื่อกี้ โอเคนะฮะไปดูอะไรดี คืออยากได้ต้นไม้อะ ฝั่งไหนวะเนี่ย นี่ฮะต้นที่ผมอยากได้ โอเคจัดไป ร้อยสามสิบ ดูอันต่อไป อันนี้อยู่ตรงไหนอะ ทำไมรถติดอะ ห้าร้อย <laughs> โอ้โหรถเวียนห้าร้อยโคตรแพง เอาชื่อป้ายเวิร์กช็อปแล้วฮะติดไป นี่แล้วก็มีอีก เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบห้าจัดไปอีก หกสิบอีกจัดไปอีกเต็มครับลงรถอ๋ออัพลงรถเหรอ อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ พันห้าฮะอะไรโอ้ถนน พันห้าเลยหรือ จัดไปครับ เรียบร้อย เกลี้ยงครับตังผม <laughs> เอออันนี้รถโอเครถห้าสิบโอเคจัดไป เอาละพอแค่นี้พอแลนด์มาร์กเรา อ่าเดี๋ยวผมไปดูรถติดก่อนมันเป็นอะไร เป็นเพราะทรายเปล่า เฮ้ย เฮ้ยรถใครคว่ำวะเนี่ย เฮ้ย ขอไปผมช่วยอะไรไม่ได้ เอาแล้วไอ้ทำไมมันไม่ไปต่อ <laughs> เกิดปรากฏการณ์ใหม่นะฮะหลังจากพายุทะเลทรายถล่ม นี่คือออกข่าวได้เลยว่าอยู่ๆรถติด ว่าน่าจะเป็นเพราะรถคันนี้นะที่ คว่ำแล้วมันไปไม่ได้ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยรถคว่ำใครก็ได้ มึงทีเลี้ยวไปทางเดียวกันเลยไงวะเนี่ย เอาละครับก็จำรถไอ้ที่มันคว่ำได้ไหมไอ้รถตัวนั้นแหละคือปัญหาทั้งหมดเลยนะครับคือตอนนี้คือปั๊มผมไม่ทำงานอะไรไม่ทำงานเลยครับ คือมันติดรถพวกนี้ดูดิ รถติดกันเป็นแถบฮะไอ้นี่คือมันเป็นแค่อุบัติเหตุ แล้วคือผมต้องเอารถคันนี้ไปช่วยนะแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ไหม <laughs> เออดูดิรถติดกันเป็นแถบแล้วคือผมจะช่วยยังไง คือเอาจริงนะทางมันก็กว้างแล้วทำไมพวกเองไม่ไป โอ้โหคือถ้าไม่เอารถคันนี้ขึ้นนี่คือบอกเลยว่าผมเจ๊งอะ เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยเดี๋ยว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 ได้ได้แต่แต่รถผมอุ้ยรถผมพี่กลับโอเคครับ ขี้ใคร ตรงนี้ได้แล้วโอ้ย ทางก็มีตั้งเยอะพวกเองก็ไม่ไป เอาบีบแต่อะไรอีกอะ ไอ้นั่นหลับเหรอ หลับเหรอ เดี๋ยวหลับใช่ปะ เฮ้ย ไม่มีใครขวางนะ ไปดิเฮ้ย เลไซก็ไม่มีนะ เอาเลี้ยวจะให้ชนไปเปล่า หืมจะให้ชนไปใช่ไหมมานี่ดิ อันนี้ ไปดีๆเป็นใช่ปะขวางทางคนอื่นเขา คนเขาจะทำมาหากิน อือ ไม่ไปแล้วนี่ เล่นนี่นะต่อไปเด้เออบอกให้ไปให้ไป โอ้โหวุ่นวุ่นวายกันเลยทีเดียวเชียวโอเคงั้นไอ้รถตักผมไว้ตรงนี้แหละนะครับไม่เอาไปละ เปลืองน้ำมันโอเคครับการขี้ไข่ตัวนี้ก็เสร็จไปด้วยดี โอ้โหบอกเลยว่ารถติดกันเป็นแถบแล้วคืองานผมไม่เดินเลย คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู quest นี้กันนะครับไปทำการปลดล็อกรถลูกค้ากัน <laughs> เอาง่ายเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะฮะถ้าเฮ้ยเดี๋ยว คืนมา โอเค ได้หนึ่งคันแล้วโอ้คือสิบคันใช่ปะ สิบคัน สองคันแล้วโอ้ยเฮ้ยมีรถตำรวจด้วยระดับยาก <laughs> ใครแค่ เอาละครับทุกคนครับคือตอนนี้ผมทำภารกิจได้เหลือคันเดียวกับเวลาอีกห้านาทีนะฮะอันแน่มาเจอรถคันที่ง่ายๆด้วย ไปดูว่าเราจะปลดล็อกได้ปะ อืม นิ่งฮะเราใจตรงนิ่งใจตรงนิ่ง โอ้ไม่ได้ไม่ได้นิดนึงเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึง เรียบร้อยฮะงานเสร็จสมบูรณ์ เอา ได้แค่ร้อยเหรียญนี่นะงัดสิบคัน โอ้โหก็นึกว่าจะได้แบบของอ่ะมีค่าอะไรกว่านี้ <laughs> เสียใจเลยนะโอ้โหเมื่อกี้ผมตั้งสมาธิตั้งห้านาที ให้เราแค่นี้ โอเคครับก็สำหรับ Gas Station ใน part part นี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไว้เรามาต่อกันใน part หน้านะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ